สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญชวนเข้าครัวทำเมนู กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ กุ้งหอมหอมคำโตๆกับวุ้นเส้นที่เหนียวหนึบหอมนุ่ม แหมช่างคู่กันคู่กันค่ะ อย่ารอช้าเราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากกุ้งค่ะ วิธีทำกุ้งของพี่กันนะคะ ก็คือตัดหนวดออกนะคะ แล้วก็ตัดกลีกุ้งออกค่ะ ตรงนี้อย่าให้มันแทงโดนนิ้วนะคะ มันจะเจ็บปวดมากเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเขี่ยเอากระเพาะกุ้งออกค่ะ ส่วนนี้ไม่สะอาดนะคะ ส่วนหัวกับตาเนี่ยพี่กันจะคงไว้นะคะ หลังจากนั้นก็เอากรรไกรเนี่ยตัดหลังกุ้งค่ะ แล้วก็ผ่าเอาเส้นดำออกค่ะ ถ้าใครจะเอากุ้งแบบเต็มๆตัวก็ได้ค่ะ แต่ที่พี่กันผ่าหลังแบบนี้เนี่ย เวลากุ้งสุกจะได้แกะง่ายค่ะ วันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นของพี่กันนะคะ ก็เหมาะสำหรับ สามถึงสี่ ที่ค่ะ ใครจะใส่กุ้งเยอะแค่ไหนก็ไม่ว่ากันนะคะ ของโปรดของหลายๆคนเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบขากุ้งนะคะ ก็สามารถตัดออกไปได้เลยค่ะ พี่กันก็ใช้แค่นี้นะคะ กุ้งวันนี้ค่ะ ตามมาด้วยวุ้นเส้นค่ะ วันนี้พี่กันใช้วุ้นเส้นห่อเล็ก สี่สิบ กรัมนะคะ สามห่อค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ พี่กันก็จะไม่แช่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแช่เครื่องปรุงต่อค่ะ เอามาตัดตัดให้สั้นลงหน่อยนะคะ แล้วก็มันหมูค่ะ พี่กันก็จะใช้มันหมูที่ติดเนื้อแดงนิดๆนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ จริงๆคือพี่กันน่ะไปหาหมูสามชั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้หมูสามชั้นในตลาดไม่ค่อยสวยค่ะ ก็เลยเอามันหมูมาแทนค่ะ ต่อด้วยกระเทียมค่ะ เอามาบุบๆไว้นะคะ ก็ใช้ประมาณ สิบ เม็ดค่ะ พี่กันใช้กระเทียมจีนนะคะวันนี้ แล้วก็รากผักชีค่ะ นำมาบุบๆไว้ค่ะ วันนี้พี่กันใช้สี่รากค่ะ ขิงค่ะ วันนี้พี่กันก็จะใช้ขิงประมาณครึ่งหัวนะคะ นำมาปอกเปลือกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ วันนี้พี่กันใช้เห็ดหอม สี่ห้า ดอกนะคะ นำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็แช่น้ำจนนิ่มนะคะ พอนิ่มแล้วเนี่ย เอาโคนออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ค่ะ ได้เวลาทำซอสปรุงแล้วค่ะ พี่กันจะใช้ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงา สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อด้วยพริกไทยป่นค่ะ ตามชอบค่ะ แล้วก็น้ำแช่เห็ดหอมค่ะ ถ้าใครมีน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปได้ค่ะ ใครไม่มีเลยก็ใช้น้ำเปล่าได้ค่ะ แต่พี่กัญใช้น้ำแช่เห็ดหอมนะคะ ประมาณ สามร้อยซีซีค่ะ สุดท้ายค่ะ ใส่น้ำตาลปลายช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการคนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ให้เครื่องเนี่ยเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาหมักวุ้นเส้นที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ตัววุ้นเส้นเนี่ยตอนแช่น้ำพี่กัญไม่ได้แช่แบบว่าให้มันอืดเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะมาหมักกับซอสปรุงนี่ละค่ะ วุ้นเส้นก็จะได้ดูดซับซอสปรุงเนี่ยให้เข้าเนื้อค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้านะคะ ให้เครื่องปรุงเนี่ยเข้าไปทุกซอกทุกมุมของวุ้นเส้นเลยค่ะ พี่กัญว่าสียังซีดไปนะคะ พี่กัญก็ขอเพิ่มซีอิ๊วดำสักหน่อยค่ะ พี่กัญจะแยกหมักนะคะ ระหว่างวุ้นเส้นกับกุ้งค่ะ น้ำซอสส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอามาหมักกุ้งนะคะ ให้เข้าเนื้อค่ะ เตรียมเสร็จแล้วค่ะ ส่วนผสมของวันนี้นะคะ ที่จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ พี่กัญขอแนะนำเพิ่มอีกสามอย่างค่ะ นี่ค่ะ เครื่องหอมนะคะ ที่เรียกว่าชวงเจียค่ะ เป็นพริกหอมของจีนนะคะ รสชาติก็จะออกซ่านิดๆค่ะ หอมค่ะ แล้วก็เหล้าจีนค่ะ จะเอากลิ่นของเหล้าจีนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ได้กลิ่นอายของต้นตำรับค่ะ และสุดท้ายขึ้นช่ายผักชีโรยหน้าค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้พี่กัญก็ใช้หม้อเทฟลอนนะคะ เพราะว่าพี่กัญไม่มีหม้ออบค่ะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ พี่กัญจะนำมันหมูลงไปจี่ก่อนค่ะ จี่เพื่อเอาน้ำมันนะคะ ดูสิ พี่กัญได้น้ำมันเยอะมากเลยค่ะ นิดๆหน่อยๆพี่กัญก็เก็บค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ของแพงเนาะ เราก็เอาไปไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นได้ค่ะ น้ำมันหมูนี้หอมนะคะ ใช้น้ำมันหมูในการผัดเครื่องของกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย อื้อหือ หอมมากๆเลยค่ะ มาเริ่มสัมผัสความหอมกันค่ะ พี่กัญก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ พอเริ่มหอมแล้วเนี่ย ลงรากผักชีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นลงขิงค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ พี่กัญก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ อย่าเพิ่งไฟแรงมากนะคะ ค่อยๆผัดจนส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ย สัมผัสกับความร้อน สัมผัสกับน้ำมันหมู และส่งกลิ่นหอมเฉพาะตัวของตัวเองออกมานะคะ ลงเห็ดหอมตามเลยค่ะ เห็ดหอมนี่ก็คือหอมหอมนะคะ พี่กัญว่าตอนนี้พี่กัญผัดอยู่กรุงเทพนะคะ น่าจะหอมไปถึงนู่นละค่ะ ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ชวงเจียค่ะ หืม กลิ่นนี้คือฟุ้งขึ้นมาเลยนะคะ พี่กัญบรรยายความหอมไม่ถูกเลยค่ะ แต่อยากให้ความหอมทะลุจอไปให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือลงเหล้าจีนนะคะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ กลิ่นนี้ฟุ้งเตะจมูกเลยค่ะ ส่วนของเหล้าจีนนี้คือเป็นเหล้าจีนสำหรับทำอาหารนะคะ พอเหล้าจีนโดนความร้อนแล้วเนี่ย แอลกอฮอล์ก็จะระเหยออกไปค่ะ คงเหลือไว้แต่กลิ่นที่หอมเย้ายวนใจค่ะ พอผัดจนเครื่องหอมได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาเครื่องพวกนี้ละค่ะ ทำเป็นฐานรองไว้นะคะ หลังจากนั้นก็เอากุ้งค่ะ ค่อยๆบรรจงเรียงให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็โปะด้วยวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ทำการเกลี่ยวุ้นเส้นให้สม่ำเสมอกันค่ะ แล้วก็น้ำซอสปรุงที่เหลือค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ยังคงใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆอบไปค่ะ ช่วงนี้นะคะ พี่กัญก็จะมาหั่นผักขึ้นช่ายเตรียมไว้ก่อนค่ะ ระหว่างที่อบนะคะ ก็สามารถเปิดดูวุ้นเส้นได้ค่ะ ตรวจสอบนิดนึงค่ะว่าสุกแล้วหรือยัง พี่กัญก็จะกลับด้านนิดนึงนะคะ ให้สุกทั่วถึงค่ะ น้ำซอสปรุงที่ทำไว้เนี่ย ก็จะแห้งพอดีแล้วก็วุ้นเส้นก็จะสุกพอดีค่ะ อือหือ หอมมากๆเลยค่ะ ลงขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็อบต่อสักสองนาทีค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นแสนอร่อยของพี่กัญในวันนี้ค่ะ สังเกตนะคะว่าวุ้นเส้นเนี่ยไม่แฉะค่ะ เหนียวนุ่มยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ อือหือ นี่ถ้าไม่ติดว่าข้างนอกฝนตกหนักนะคะ พี่กัญก็อยากจะชวนเพื่อนๆมานั่งรับประทานด้วยกันเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ นำมาจัดเรียงให้สวยงามค่ะ พี่กัญก็จะทำการจัดเรียงยั่วเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ พี่กัญก็ฝากด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ และพี่กัญก็ขอฝากให้เพื่อนๆไปเป็นกำลังใจกับเมนูต่อๆไปของพี่กัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่กัญขอตัวก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ